สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Aussie Life นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะ เพราะว่าขาดกำลังใจนานแล้ว ไม่ได้ลงคลิปนาน <laughs> อ่าวันนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่า อ่าฟิลเปิดคลิปมาด้วยที่ว่า เอ๊ะทำไม มืดจัง เอ๊ะนี่หนังซูมหรือเปล่าปอยไม่ใช่นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ประมาณ ตีห้าครึ่งกว่าๆเกือบหกโมงนะ เดี๋ยวฟิลจะต้อง ขับรถออกจากบ้านเช้าหน่อยเนาะ เพราะว่าฟิลอ่ะจะไปหมู่เกาะ Phillip Island นะครับ อยู่ทางขวามือล่างของเมลเบิร์นนะครับ ถ้าเปิดจากแผนที่ใน Google ดูเนาะ อ่าเดี๋ยวไงเดี๋ยวฟิลจะโชว์รูปให้ดูว่าฟิลจากบ้านฟิลไปตรงเนี้ย ประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงนะ แต่ว่านิสัยฟิลก็คือขับแล้วไหลไปตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็คือแวะปั๊มมั่งแวะจุดเอ่อ ซื้อของบ้างแวะ market บ้างนะ แวะตลาดอะไรอย่างนี้นะ อ่า ก็เดี๋ยวเดินทางกันไปนะครับ วันนี้ก็ดีใจนะไม่ได้ออกทริปไม่ได้ มีคลิปนานละประมาณสองเดือนได้เนาะอ่าพอดีฟิลเปลี่ยนงานด้วยครับ ก็เลยไม่ค่อยว่างที่จะแบบ ออกทริปเนาะ โอเค ก็ไปดูกันนะครับ โอเค ก็ขับรถมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาแวะเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อแม็กทา อืม เดี๋ยวก็เข้าไปในแม็กนี่เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางต่อนะครับ อันนี้คือ วิวที่เราจะขับรถไป Phillip Island นะครับ สวยงามมากเนาะ วันนี้ค่อนข้างจะมีเมฆเยอะนะ เพราะว่าแถวในตัวเมืองเนี่ยฝนตก ที่นี่ก็ให้วิ่งได้ limit หนึ่งร้อยนะครับ แต่ว่า ฟิลก็วิ่งแค่ แปดสิบเก้าสิบ ครับ ไปเรื่อยๆ ชิวๆเนาะ บรรยากาศที่นี่ดีมากก็อยากให้เพื่อนๆมาเห็นนะ มาท่องเที่ยวด้วยกันนะครับ เนี่ยป้ายบอกแล้วครับ ตรงไปข้างหน้านะครับ Phillip Island เนาะ โอเค มุ่งหน้าตรงไปเลย เอ่อก็ตอนนี้มาถึง Phillip Island แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเที่ยวก่อนนะ ก่อนที่จะเข้าที่พักว่าที่พักเนี่ยเอ่อเช็คอินตอนบ่ายสองได้นะ เดี๋ยวประมาณบ่ายโมงฟิลจะเข้าไปเช็คก่อน จะได้ drop ของทิ้งไว้แล้วจะได้ไป ได้สะดวกขึ้นนะครับ มีที่เก็บซื้อของหรืออะไรเงี้ยเยอะแยะ ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศเนาะ วันนี้ก้อนเมฆเยอะไปหน่อยเนาะ แดดไม่ค่อยมีนะ แต่ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศกันนะครับว่า แถวชายทะเล Phillip Island เนี่ยเป็นยังไง อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งของเกาะ Phillip Island นะครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าที่เกาะ Phillip Island เนี่ยมีทั้งจิงโจ้ทั้งโคอาล่ามีสวนสัตว์อยู่ที่นี่ด้วยนะอ่าแล้วก็มีอะไรอีกเนาะมีเพนกวินนะอยู่ตามชายฝั่งมีบ้านของเขาด้วยนะเดี๋ยวฟิลพาไปดูเนาะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้นะฟิลมาคืนนึง เดี๋ยวฟิลขึ้นรถขับไปอีก ที่หนึ่งดีกว่าเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่าจะไปไหนกันนะ อ่า อ่าฟิลก็ได้เลื่อนมาอีกชายหาดหนึ่งแล้วนะครับข้างๆนะ ก็มาดูวิวกันนะครับ ตอนนี้ฟิลก็อยู่ที่ร้านอาหารไทยแล้วนะ ตอนแรกฟิลไป ที่เดิมเขาแล้วก็ไม่เจอร้าน ผลท้ายก็เดินเดินมาเจอป้ายก็เลยเข้ามา แล้วเขาบอกว่าเออที่เดียวกัน แล้วฟิลก็จำพี่เขาได้ด้วย ก็เลยออกทักพี่เขาเนาะ <laughs> ไม่ได้มาตั้งสามปีแล้ว เดี๋ยวก็ทานข้าวก่อนแล้วกัน นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่ กว้างสะอาดนะครับ แสงส่องเข้าถึง อือฮึ ก็ ร้านนี้ก็มีความเป็นไทยมากนะครับ เอาละหลังจากทานข้าวที่ร้านอาหารไทยเสร็จแล้วนะ ฟิลก็ยังจอดรถฟรีอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จอดฟรีไม่มี limit ด้วย ก็สามารถอยู่ที่นี่ได้ หลายชั่วโมงนะ แต่ว่า เอ่อฟิลคุยกับเอ่อทางโรงแรมแล้วเมื่อกี้นะเขาบอกว่าเขาจะเปิดให้เช็คอินตอนบ่ายสองนะ เดี๋ยวมาดูวิวตรงนี้ดีกว่า เขาเรียกว่าเอ่อตรงนี้เขาเรียกว่า เอ่อเป็นเมืองเล็กๆใน Phillip Island นะครับ ซึ่งมีร้านอาหารมีแหล่งช้อปปิ้ง มีที่ท่องเที่ยวเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิวกัน อ่า อ่ะนี่นะ ด้านนี้นะ ลมจะพัดมาจากข้างหลังเรานะครับ เพราะว่าอยู่อีกด้านหนึ่งของเกาะนะ อืม เพราะฉะนั้นข้างล่างนี้ก็จะไม่มีลม สามารถกางเต็นท์นั่งเล่นนอนเล่นได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงสะพานปลาไปชมวิวกัน ตอนนี้เริ่มมีแดดอุ่นๆเนาะ ไม่หนาวแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปเล่นหน่อย อ่า น้องนกนี่อ้วนๆทุกตัวเลยนะ นกพวกนี้ไม่ค่อยกลัวคนนะครับ ก็เป็นเหมือนนกพิราบบ้านเราเนาะ ถ้ามีอาหารให้เขาเขาก็มาขอกินนะ อืม มานี่มาเป็นฝูงอ่ะ อ๋อ แดดดีมากเลย beautiful ทำน่าทำส้มตำมาทานเนอะ <laughs> ปูเสือทานกันนะ ตรงนี้เขาก็จะมีป้ายบอกนะว่าเรา มีอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะ เป็นจุด point นะครับ เดี๋ยวเดินไปสะพาน ปลาไม่รู้มีพวก fishing ไหมนะ ฟิลไม่เห็นคันเบ็ด น่าจะเป็นจุดที่ เขานี่นะโหหินสวยมากเลย แปลกตานะ ไม่เหมือนที่บ้านเรานะ ไม่เหมือนไทยแลนด์นะครับนี่ ว้าว คลาสสิกมาก มีความ art ในตัวนะครับนี่ เอ่อฟิลก็มาเดินย่ำทรายแล้วนะครับนี่ นกพันธุ์นี้ฟิลก็ไม่รู้จักเหมือนเดิมเนาะอย่าหวังว่าเอ่อฟิลจะรู้จักว่าเฮ้ยพี่ครับพี่ครับ นกอันนี้เอ่อนกพันธุ์นี้เรียกว่าอะไรครับเอ่อนกตัวนี้เรียกว่าอะไรครับ หน้าเหลืองๆอะไรเงี้ย ฮะดูดีๆนะครับเนี่ยหน้าเหลืองๆ เอ่อบอกตรงก็ไม่รู้ครับไม่ใช่เอกนกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้ดูข้างนอกก่อนนะครับว่าวิวเป็นยังไง location ที่พักเป็นยังไงนะครับน่าพักแค่ไหน นะก็เข้ามาแล้วนะครับนี่เป็นไงครับ สวยงามเดี๋ยวฟิวถอยให้มันไกลขึ้นอีกนิดนะ นี่ มีอ่างสปาด้วยนะครับนี่ มีไมโครเวฟตู้เย็นพร้อม นะ มีห้องน้ำห้องน้ำน่าจะ normal นะเป็นแค่ อ๋อมีห้องอาบน้ำด้วยทางขวานะฟิลนึกว่าเป็นแค่ห้องส้วมอย่างเดียวเนาะ อ่า แล้วก็มีสปาอ่างล้างมือตรงนี้โอ้โห นี่มันห้อง suite room ชัดๆนะตรงนี้ลุกมามีที่ทานข้าวเลยโอ้โหนอนอยู่นี้เลยอ๋อ ก็ใช้ได้นะไม่แพงนะ คือหนึ่งตีไป ร้อยเก้าสิบนะ อ่า เดี๋ยวฟิลทิ้ง อ่า location โรงแรมไว้ให้เออไม่ดีกว่าอ๋อคือฟิลไม่ได้สปอนเซอร์จากโรงแรมเขาเนาะเอาว่าใครอยากรู้ก็ถามกันหลังไมค์แล้วกันเนาะอ่าคอมเมนต์ถามมานะเดี๋ยวฟิลจะ แชทไปบอก โอเคนะเดี๋ยวตอนนี้ฟิลขอ relax ก่อน สักพักหนึ่งคือขับรถมานานก็เมื่อยด้วยนะโอ้ โอเคเดี๋ยวขอเอนหลังหน่อยโอเคตอนนี้เราเจอเอ่อแคนการูป่านะครับตอนแรกจะมาดูพระอาทิตย์ตกแต่ถนนมันปิดนะ นี่คือแคนการูป่านะครับ เจอได้ตามท้องถนนบนเกาะ Phillip เนาะ เมื่อกี้เจอตัวหนึ่งแต่ว่าผมตั้งกล้องไม่ทันนะ อันนี้เขาก็กำลังมองอยู่ว่าเราจะทำอะไรเขาไหม ถ้าเราทำอะไรเขาเราก็เขาก็จะกระโดดถีบเราได้ ตอนนี้เราขับมาก็เจออีกแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นวอมแบตนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่แคนการูนะครับ ไม่ใช่จิงโจ้นะ หรือเปล่า หรือเป็นจิงโจ้ จิงโจ้ yeah kangaroo yeah now stop and break that. ว้าวก็คือจะไปดูพระอาทิตย์ตกเนาะ แต่ว่าถนนมันมันปิดนะครับ ก็เลย ก็เลยขับมาจะดูชายทะเลก็พระอาทิตย์ตกแล้วก็ไม่กล้าเดินผ่านป่าที่นี่เนาะ เพราะเราไม่คุ้นนะครับ ที่เกาะ Phillip เนี่ย เราก็จะต้องขับรถอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเราจะเจอแคนการูหรือจิงโจ้ป่าได้ข้างทาง แล้วก็โดดดึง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 ตัดหน้ารถคุณนะครับ นะ อันนี้เป็นพันธุ์เล็กนะ ไม่ใช่พันธุ์ใหญ่ โอเค น้องกลับไปแล้วครับ น้องรู้ว่าเราแอบถ่ายเนาะ โอเค เดี๋ยวคืนนี้ผมก็คงจะกลับที่พักแล้วก็ sleeping นะครับรอ tomorrow เอ่อ พรุ่งนี้ผมคงจะเริ่มถ่ายให้ตามที่ต่างๆใหม่ วันนี้ผิดแผนไปหน่อยคือถนนมันปิดแม่งก็จะถ่ายตรงริมหาดที่มีเพนกวินให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้ก็เลยทริปนี้เลยไม่มีเพนกวินให้ดูเนาะ ต้องเป็นทริปหน้านะ แต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะไปที่สวนสัตว์นะ ทุกคนก็จะได้เห็นเอ่อแคนการูชัดๆ สามารถผมสามารถจับได้เพราะว่าไม่ดุร้ายนะครับ เป็นเป็นเอ่อจิงโจ้ที่เลี้ยงอยู่ในสวนสัตว์นะครับ อาจจะได้เห็นโคอาล่าด้วยและสัตว์อื่นๆอีกเนาะ